ทุกปืนยิงเลยทุกปืนยิงเลย
ยิงตามบัญชียิงตามบัญชีเลย
ยิงตามบัญชีเลยยิงตามบัญชีเลย
ปืนหนึ่งปืนสองปืนหนึ่งปืนสองยิงไปที่เป้าหมายสำคัญเร็ว
ปืนยิงเลยแล้วเร็ว
ปืนหนึ่งปืนสองยิงไปที่หมายสำคัญ
ปืนหนึ่งปืนสองยิงด้วยสำคัญแล้ว
ยิงที่หมายสำคัญเร็ว
เร็ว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  กูตอบกูวะ
เร็วเร็วเร็ว
มึงฟังกูดู
เร็วเร็วเร็ว
ยิงเลยยิงเลย
ยิงเลย
ยิง ยิงเลย
ยิงไป
ยิงออกไป
ยิงออกไปยิงออกไป
ยิงออกไปเลย
ยิงออกไปเร็วเร็ว
ยิงไปเลย ยิงออกไป
ទៀតទៀត ជាចាំមើលសិនចាំចាប់ស្ដាប់សិន
ไอ้ ยิงออกไป
ยิงออกไปยิงออกไป
ยิงไปเลยแบนแบนถอยขึ้นถอยขึ้น
ได้ความจูหรือยัง
แบนถอยขึ้นแล้ว
ยิงความจูหรือยัง เอาเอาจับไป
แบนยิงเลยยิงเลย ไอ้เคลื่อนถอยปืนเคลื่อนแบนเหมือนเดิม
เร่งเร่งเร่งก่อน
เล่นก่อนแบนเล่นก่อนแล้ว
เร่งก่อนเร่งก่อนเร็ว เร็วเร็วเร็ว
ปืนสองปืนปืนสองปืนหนึ่งยิงเลย ปืนหนึ่งยิงเลยหนู เอาวิทยุเอากูดูเอาทางกูดู
ปืนของฉันแล้วปืนของฉันแล้ว ยิงแล้วอย่าหยุดอย่าหยุด
ยิงแล้วยิงแล้ว
อย่าหยุด
อย่าหยุดยิง
ยิงยิง
อย่าหยุดยิง อย่าหยุดยิง อย่าหยุดยิงอย่าหยุดยิง
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฮักไปแก้ไข
រកលេខបាហុកអត់បានហើយមកមកមកជួយយកលើកលើកឡើងហុកដាក់គេស្គាល់គ្រាប់យកតែយើងលេខបាញ់
មើលពីណាបាញ់មកគ្រាប់មើល
បាទស្លាស្លា
ด้านใน
ฮะเทเลยเทเลยเทเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่ระวังไปช่วยกัน
แต่บุญมีนาบอลยิงมีแหละน้อง
เยี่ยมเชี่ยด้วยเยี่ยมเชี่ยเยี่ยมเชี่ยด้วยเยี่ยมเชี่ยทำความสะอาดลำกล้องด้วย
អស់គ្រាប់ហើយដាក់អស់គ្រាប់ហើយដាក់។